สวัสดีค่ะ เราจะมาสอนวิธีเชื่อมต่อหลอดไฟ smart กันนะคะ ค่ะ ใส่หลอดไฟเสร็จแล้วนะคะ เราจะมา reset ระบบของหลอดไฟโดยการเปิดปิดสี่รอบค่ะ ค่ะ แล้วไฟจะกระพริบแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นเราจะมาเข้าสู่แอปพลิเคชัน HomeHug Smart เพื่อเชื่อมต่ออุปกรณ์ค่ะ ค่ะ กดเพิ่มอุปกรณ์ตรงเครื่องหมายบวกได้เลยนะคะ ค่ะ และเลือกที่โหมดไฟส่องสว่างนะคะ และเลือกที่อุปกรณ์ไฟ Wi-Fi นะคะ กดยืนยันค่ะ ใส่รหัส Wi-Fi และกดยืนยันอีกครั้งค่ะ ตอนนี้นะคะ อุปกรณ์กำลังเชื่อมต่อกันอยู่นะคะ รอสักครู่ค่ะ